สบายดีเมื่อสุกคนมีเลิกกระิจัดปิงสีน้ำตกกับเจลตับเด็ดๆไปไปไปเบื้องน้ำกันเริ่มแรกแล้กก็สิมาเปิดค้างสมบัติอีกแล้วแล้กกระชิเอาซีนที่เราตัดไว้แล้วออกมาซีนแชแข็งแล้วเนาะสิปะใ้มันละลายก่อนจากนั้นแล้กก็สิมาโซกโซกเบื้องถุงเครื่องในที่จริงหันเลยเห็ดว้เพื่อจะเห็ดลาบมันจะมีครบเลยมีตับมียางมีซีนมีหัวโจกหัวใจอย่างเลยตัดเอ็ดเป็นตอนน้อยๆใส่ถุงไว้แบบนี้ว่าแล้วคิดอกอยากกินเนาะก็เลยเชียวอกมาละลายแล้วสะิเอาตับมาเห็ดเจลมาก็สิหุงข้าวไว้หุงข้าวแล้วกรน ตัวทุกคนมาละลายแล้วก็สิมาเกียมใส่ซามแบบนี้เลยเพราะว่าจะเอื้อบสิมีซีแล้วก็มีเครื่องในที่ว่าแหละแล้วก็สิเอาปูนกันแล้วก็สิปิ้งนํากันหมดนี้เลยเืลอบแล้วก็สิเอาแบ,บบ้านบ้านนอนชิชัยใส่เกลือกับเบียนัวแล้วก็ใส่ผักเทียมเท่าน,นั้นเลยทุกคนแล้วสิเอื้อบแบบนี้ก็คือแลปิ้งซีนกินอยู่บ้านนะพอกับแม่จะพาปิ้งกินแบบนี้เลยใสยเยบบย่เกลือเบียนัวผักเทียมน้อยนึงแล้วจบแซ่บแซ่บแห้งเนาะแซ่บแบบบานๆเฮาแหละจริงเฮาปรุงใส่อย่างหลไรนะมันแห้งแบบไปรสชาติใหม่ปรุงแบบนี้ก็คักคือกัน หลังจากที่ใส่เครื่องปรุงแล้วแล้วก็สิขยำขยำนวดนวดมันให้มันเข้ากันดีจากนั้นก็สิเอาหม้อมาค้างเลยว่าแล้วสิขั่วพวกผักเทียมพเผ็ดอีหอย่างเพื่อฮหดเจียวตับหั่แหละคั่วไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็เลยค้างไว้สหม้อบพเป็นการเสียเวลาเพราะว่าฟ้าหันมาจัดจัดแล้วฟาไปลินาหมคิดดีเบิ่งทุกคนต้องแต่งกินไยๆเพื่อให้ท้าขนาไปลินาหมฟาตายอยากหายขนาดเนาะจ้าวไปเรียกไปงานกันยังไงมาโตๆนี่แหละหม้อ้อนหนแล้วแล้วก็เอาซีลงไปดาดเลยนี่ ิงบรอนดอกทุกคนกระซมมาซื้อปิงน้ำตกหันนนี่จริงหันตั้งเตามาติดทานแห้งคักแร่แต่ว่าก็คือเห็ดตอนค่าแล้วตอนฟ้าเลือกเวียกมาว่าคลิปนี้กระถ่ายเมื่อวานนี้ได้ทุกคนเอดากับเลฮันนอนมืดมือเนาะแล้วก็ไรเห็ดเลยอาฟ้ามาให้ฟ้าเบึ้งเอดาให้แล้วก็เลนมาแต่งแบบเดียวแล้วก็ทั้งแต่งทั้งฟ้าทั้งฟ้า,ฟาจัดแดดจากหน้าตามันจะมาเป็นอะไรเนาะ ท่าเบิ่งกำกันทุกคนนี่แหละยิ่งได้พอประมาณนึงแล้วก็สิปี้เลยแบบแบบผู้ชายโดนธนายามันสุกเกินไปบัดแล้วแล้วก็สิไปคนคนเบิ่งพวกผักเทียมอีหยังหั่นแหละคือเครื่องที่แลครัว,วอยู่ฝากนั้นเนาะจะมีหอมใหญ่ผักเทียมมักเผ็ดใบขี้หูดคาอีหยังหั่นแหละเครื่องเทศทั่วๆไปเนาะหลังจากนั้นซีนของแลมันก็สุกแล้วแล้วก็สิตักใส่จานไว้มาตัดเลยเนี่ก็สิเอาแดงแดเด,เด,เดมันจะมีทั้งตอนสุกแล้วก็ตอนบ่สุกดีปานใดตอนที่เป็นน้ำตกแล้วก็ตอนบ่น้ำตกเพราะว่าตัวบ่น้ำตกหั่นก็สิให้เอดากินเด้เอดาแล้วกก็มาินเพราะว่่่าาซีีนนนนนออออัั้หๆเดกินนนนนได้เเาาาาะะมมัังง่่ยยย าผิดโอ้ยลีเริ่มพันกันแล้วทุกคนนี่แหละตอนตัดเลยกระทั้งตัดไปทั้งหยิบไปแซบแซบเอ,อื้อปูใส่อย่างกระแซบแล้วาแล้วมุตฟ้าพันกับมาซวยซวยล้างผักเพราะว่าเพื่อนหันอยากไปลินไว้เดยให้มันเลี้ยวไว้ได้กินไว้ล้วไปลินเพิ่อนวหลันจากนั้นเลยกระชเอาเครื่องที่ว่าครัวไว้นมมาตำมันก็หลายโพดนทุกคนและใส่หลายโพด ตับว่าสั้นตัวน้อยน้อยเท่าสองนิ้วนี่เครื่องภาสั้นลายลายตอนตำแล้วก็เติมเกลือไปเพื่อให้มันต่าไงแล้วไปแล้วนอะฟ้าคนก็เห็นเลยเห็ไว้อีตัวเมียเอาใจที่ทิ้งยักไปลิ้นธนาเลยเห็ดเอาใจแล้วก็เลยมาตำให้แต่ก็คือที่เล็บบ่งและเครื่องมันอยากลายโพดแลวก็เลยตักออกครึ่งหนึ่งว่าตอนตับเลยหันตัวน้อยน้อยฮะเด็คือที่ทุกคนเห็นแหละตอน้อยน้อยๆซะกับบน้อยไปนไน้อพอดีพอดีตัดตับแล้วแลวก็ที่ใส่ลงไปเลยแหละนี่ปิ้งเ่โมตัวนั้นสุกดีดีเลยทุกคนแล ใพอได้ใส่ตับเนาะแล้วก็สิตำตำตำให้มันมุนมุนมาแล้วแล้วก็สิป,ร,นะปร,รุงรสเนาะปรุงรสโดยเป็นนัวแล้วก็เกลือน้อยหนึ่งจากนั้นแล้วก็สิเอาน้ำหอยหอยน,นำมาใส่แล้วก็ตำตำตำม,มันให้มันมุนมุนดีให้เครื่องมันเข้ากันดีอย่างหะแหละก็เติมน้ำหอนไปนํำคนไปนํำตำไปน้ำหะแหละเนื้อมันเนียนๆแล้วก็เติมน้ำปลาแล้วสิบุปรุงรสอย่างไรเลยทุกคนผู้ใส่มงล้งมงนาผู้ใส่ยอย่างเนาะพอเจียวตับเด็ก็คือใส่แต่เป็นนัวเกลือน้อยหนึ่งแล้วก็น้ำปลาซํำนั้นเลยหลังจากนั้นก็เป็นอันแล้วแล้วเเเนนาาะกกกกกออออออิร์็็็หหหมมมมมบัวลลงงงไไปปปปแแ้้ขข แฟนแข่งทุกคนเอ้ย ไปแล้วละกสิค,คนคนค้นให้มันเข้ากันดีนี่แหละพวกข้าพวกเอียงมันก็สิบุมุนดีนี่แหละเป็นบนทเรียน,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 นทุกคนเทอยนาไรสิปันเอาแล้วสิบ่ตรำแล้วบุ้มมุ่นดีกระแซ่บแฮงเนาะซิมเบิ่งยกโปดแถมก้อยแล้วสุดยอดหอมเท่หอมว่าหอมแบบเครื่องเทศเครื่งยอยงอันสมุนไพรนะพวกข้าหัวสิงไก่ยังนะหอมได้หอมว่าทุกคนเบิ่งแซ่บแฮงจเจียวตับองโปดแลแฮงเอาลาวลาเอาียงกระของโปดอยู่หมดปีแล้วก็ได้นี่แหละว่าแต่เสือมหอดบุตรฟ้าเพิ่นกับ่รอรซาเลยเนาะใสยังไงเส้นกระปุ่นกระเนียงเนีเอาที่จริงนะไรลวกกระปุ่ว่่าบไดนนา ทุกคนเบิ้งพอฟ้าฮันจัดแหงไว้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 อยู่หันแหละเลยก็เลยต้มไว้แล้วก็บอกให้เท้าหันไปล้างให้ขับปุ้นก็นได้เบิง้งพอแต่เอามาเสิร์ฟแล้วเท้าก็ใส่เอาใส่เอาเพื่อนนะเพื่อนวิธีกินอีไดฟ้านะเพื่อนเอาผนะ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 ักสลัดมาเอาซีนใส่ขับปุ้นใส่เจลใส่แบบเห็ดเป็นพันทนะแล้วก็สกินเฮือนดาแล้วก็มีกัดหอมบัวอีกได้บัวธรรมดาเท้าจะมกักแหงหน่อยเอด้าก็รักเอาตอนซีแล้วก็เลน ไอ้ดากระมักแหงเนาะปีงซีนก็ได้คร no ับแล้วก็ไปแคลอยู่ยังหันแหละแต่ว่าฟ nice. ้าเราจะบ่กินกับข้าวปุ้นได้เราจะกินกับข้าวคือที่ทุกคนเห็นหันแหละเว้ยนะเพิ่นกินนะเอาตอนซ <c els exist> <c oughs> ีนมาคุยเจวตับปากินปานคนลราฟ้ากระลึงอยู่เนาะเจวตับหรือว่าปีงแต่ว่าตอนที่อยู่ลาวหันแหละกับฟ้าจะมากินแบบปีงแบกักินแล้วก็มีปีงงัวเขาเจ้าเอิ้นปีงงัวปิ้นเนาะเออเอิ้นงัวปิ้นท่นนะทุกคนงัวมันก็จะเป็นอ่อนๆเนาะกินกับเจลตับแซบแท้แซบว่าแต่ว่าเจ้าจะมีมากแค่หน่ออยนนนึงงะะมมัจหแแฮตว่าแแลบ่มมีนหรือมากมาดลลไปแแ้้ววรก ละได้บบนี้อู้ใส่เอาใส่เ,เอาทุกคนนี่โรซาโนเลกรไดเนาะอดใจบวยมันหอมแหงแล้วเนาะฟ้าเพิ่นกระยักไปลินแหงแล้วก็ะทิมผ่าเขาเลยพูนะเพิ่นเหตุคือแบบมาหอมเอาใจอีกไดเพิ่นอยากไปลินเพราะว่าเพื่อนทัน,น,นยานเลเขียดเดย์ทำท่ามาหอมแล้วขอไปหอมลแล้วแล้วก็เล่นเลยเดี๋ยหันอู้ตายๆก็คือนาบูดจูรูอยู่เนาะเพราะว่าเขียดให้เท้ายาเท้ากับบงอนะไปลินเสยนี่คือทายแนวกินให้ทุกคนเบื้องตื้มนะเอาที่เห็นเลยทุกคนเป็นตาแซมมาเด้อมาเด้อกินน้ำการเด้อ แล้ก็มีหลายหลายคนทวงเลยว่าอ้าแลกินเก่งคือบุตุยกินเก่งกันยังหุ่นดีบอดเลยทุกคนแลกกระตุยใด54กิโลแล้วกันหน้าท้องนะอ้ใหญ่ให,ญหน้าท้องมันเป็นตอนถือผ้าอิดาฮะลกก็คือมันโบลงเนาะมันยังเป็นปุงปุงใหญ่ใญอยู่ทุกคนแล้วก็ว่าสิเริ่มออกกาลังกายแล้วอ,อย่างฮะแลกพอจะสั่นเวลาได้ก่อนแล้วสิเริ่มออกกาลังกายแล้วสิเอาหน้าท้องลงทุกคนก็เป็นคือการอยู่บอดแบบว่าถือพ้าแล้วแบบท้องใหญ่ใหญ่ฮะนะเห็นเอาไดทุกคนมีเคล็ดลับอยู่บอบ,บอกเลยเด้อกลับมาที่การกินเบิ่งหน้าตาแล้วก็คือฟินขนาดเนาะป้ากินไปฟินไปยกโปอยู่ฮะแลกมันแซ่บแหงทุกคนแซ่บแหง ไปจัดไปจัดยิงสีน้ำตกกับเจลตับนี่กับผักคักๆ หอมผักบัวราพาคักแหงผักบัวราพาก็คือตอนที่แลซื้อมาะแหละตู้เย็ยนแล้วมันอ้าวดำๆแล้วทุกคนแล้ันานเห็ดกินโพดเนาะเสียดายแต่ว่ากันยังหอมยังแซบอยู่คือเา่าคือที่แลได้บอกทุกคนในคลิปก่อนๆแหละว่าแลหันคิดหอดปีงแบะอยากกินปีงแบะแหงเลยมานั่งคิดนอนคิดว่าเชียนอยางก,กินแทนปีงแบะก็เลยมาคิดเมนูปีงซีน้ำตกนี่แหละกับเจลตับนี่แหละอ,อกแล้วก็มาใส่เลยนี่ส่วนเอดาเพิ่นก็มาท้าขับปุ่นอยู่ชงกับป๋อยอากาฮ้อนแหงทุกคนอยู่ตุรกีแล้ก็คือแบบว่าใส่เครื่องมะะยมแลกัน และกันยังฟินกับการกินอยู่ต่อไปพอจะกินเขาแล้วละเขาประจําการคือข้านอนทวน,นก็คือเลี้ยงเอดาตัวไปนั่นเองนี่แหละก็มานั่งกลวยอุนซาหนางขี่อยู่นี่เอาสาหรับคลิปนี้แหละกับเอดาขอลาไปก่อนนอทุกคนเด้อพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบา,บาย